นะครับ อันนี้อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับ เราทราบกันดีแล้วนะครับว่า เมืองไทยประกันภัยนะครับสนับสนุนเรานะครับ ก็วันนี้ได้ผลิตเสื้อพิเศษนะครับ ฝากไปถึงท่านผู้บริหารนะครับ คุณ มาดามแป้งนะครับ เดี๋ยวนะพี่คุณครับ ขอเป็นตัวแทนครับเชิญขออนุญาตเชิญเป็นตัวแทน พี่ตีเป็นตัวแทนนะครับ คุณวิทูลนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอนักเตะด้วยนักเตะด้วยอ่ะข้างละสองเลยครับฝั่งละสองครับอ้อมหลังไปครับสองคนครับ โอเคเฟดดี้อยู่ตรงนั้นนะครับโอเคครับ เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรที่ได้เกิดความร่วมมือนะครับ ระหว่างพราม แบงค็อกนะครับ กับ เมืองไทยประกันภัยอีกนะครับ ก็ฝาก เดินพันนับเนี่ยครับ บนปรากฏอยู่บนเสื้อแข่งนะครับ ของประจำฤดูกาลนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ ช่วยกล่าวอะไรถึง
มาเล่นกันมาเตะฟุตบอล สำคัญที่สุดผมคิดว่าถ้าไม่มีผู้นำ ที่โครงการนี้ไม่ใช่เฉพาะสปอนเซอร์อย่างเดียวนะสปอนเซอร์เป็นจุดหนึ่ง ผมคิดว่าต้องมีผู้บริหารมีใส่ใจ กับที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา ผมก็ต้องเอ่อ ชมคุณโค้ชจุนนะทีนี้เส้นทางมาก็บางครั้งก็เจอกันบางครั้งก็หายไปก็มีโอกาสมาร่วมกันก็จะมีเยาวชนพาเด็กๆ ยู สิบสอง ไปที่สเปน ที่โค้ชจุนก็มาหา ช่วยสนับสนุนได้ไหมจริงๆเราก็จริงๆโอเคอาจทำเราทำผมทำอะไรจริงๆผมทำโรงเรียน โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์จริงๆเราก็จริงๆก็ จุดเป้าหมายก็จริงๆอยากจะพัฒนา เด็กๆเยาวชนนี่ก็เป็นตรงกับที่โครงการที่ เรื่องโครงการอาจจะเป็น สนับสนุนเรื่องกีฬาเป็นส่วนหนึ่ง ก็โค้ชจุนก็พาทีมไปที่สเปน ก็ได้แชมป์กลับมา เดี๋ยวอีกอีกโครงการอีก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  งานหนึ่งก็ไปแข่งขัน ยู สิบสอง ประเทศไทย ลีกฮะ ก็ ตกใจเลย ก็ได้แชมป์กลับมาชนะ เมืองทองชนะคันท่าเลยก็ทีมโนเนมนะอาจจะยังไม่ถึงไพรม์นะแล้วก็ แล้วก็ได้แชมป์กลับ
เอาคำถามแรกครับก็วันนี้รู้สึกยังไงกับงานเปิดตัวครับ
ครับก็วันนี้ทีมพราม แบงค็อกนะครับในฤดูกาลที่สามเราได้ ทำการเปิดตัวฤดูกาลใหม่ เราก็มีนักเตะที่เข้ามาใหม่หลายคนนะครับ แล้วมีนักเตะเก่าอยู่หลายคน เป้าหมายทีมเราจริง ๆ แล้วเราต้องการให้อยู่อันดับอยู่ครึ่งบนนะครับ ครึ่งบนคือสายเรามีโซนเรามี สิบสี่ ทีม เราก็อยากจะอยู่สัก หนึ่งถึงห้า ในประมาณ หนึ่งถึงห้า ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับผมแล้วงบประมาณในการนำทีมนะครับ
งบประมาณก็เป็นงบประมาณเรายังเราเป็นทีมเล็กๆครับ เรายังไม่ได้มีงบประมาณเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณทางคุณแป้งนะครับ เมืองไทยประกันภัยนะครับ ขอบคุณทางคุณเควินจากโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์จากผลิตภัณฑ์แกมโบ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเน็กนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมพรามของเรา ต้องขอบคุณจากใจครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมคุณเคลวินฮะ เป็น ซี อี โอ ของเอ่อ เอส ไอ เอส บี ฮะ
ครับผมก็ภาพรวมของงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
ภาพรวมของงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆวันนี้ก็งานนี้เป็นอ่าเปิดตัวของ Prime ฮะก็ภาคภูมิใจเห็นเอ่อที่คุณสนับสนุนฮะนักเตะแล้วผู้ปกครองอาสาทีมโค้ชอะไรอย่างนี้ร่วมมือกันร่วมใจกัน ผมก็คิดว่าสนุกครับ
ครับผมแล้วเอ่อมีเป้าหมายเป้าหมายในปีนี้ไหมครับที่
เอ่อ จริงๆเอ่อเหมือนกับอ่าที่โค้ชจุนตั้งเป้าไว้ก็อยู่ที่ภายในที่บนตารางหาหนึ่งถึงห้าอยากให้ทีมนี่ทำให้ดีที่สุดแล้วกันฮะเราไม่ควรจะมีสิ้นสุดอยู่ตรงไหนฮะ
ขอบคุณนะครับ